ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อเจ้าตัว เปิดฝาท้ายนะครับ ซึ่งเป็นสปริงนะครับ ก็ในหนึ่งชุดนะครับก็จะมีอยู่ สองตัวนะครับ ซึ่ง อีกหนึ่งตัวนี่ ผมได้ทำการติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา สาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ สำหรับเจ้า TOYOTA VIOS GEN สอง นะครับว่า จะติดตั้งได้ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตอนแรกนะครับให้เราทำการคลายเจ้าตัว ล็อกนี้ออกก่อนนะครับ ก็หลังจากทำการคลายเจ้า น็อตออกแล้วนะครับ ก็ให้เราสังเกตที่บริเวณ มุมตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นการตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ สามารถติดได้หมดเลยนะครับ ว่าท่านจะเลือกติดบริเวณไหนครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะเลือกติดที่บริเวณตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัว เหมือนตัว Y นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการนำเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนำเจ้าตัวสปริงตัวนี้นะครับ เอาด้านที่เป็น ห่วงตัวนี้นะครับ ร้อยเข้าที่บริเวณนี้นะครับ ร้อยเข้าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ขันน็อต ใส่ คืนเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการ ใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตไปแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับซึ่งผมจะไม่ขันแน่นนะครับ ผมก็จะขันไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการปรับเจ้าตัว เกลียวตัวนี้นะครับ ทำการคลายน็อตตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการหมุนเจ้าตัวสปริงนี้ขึ้นไปนะครับ อ่านี่นะครับ ที่หลังจากที่เราทำการหมุนสปริงเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการอ่า สังเกตที่บริเวณข้างบนนี้นะครับ จะมีอ่ารูอยู่สองรูนะครับ ก็จะเป็น รูตัวที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่สองจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ให้เราทำการใช้เจ้าตัวสปริงนะครับ ลากมาตัวที่สองนี้นะครับ คือแบบนี้นะครับ ให้เอาตะขอด้านนี้นะครับ จะเป็นตะขอนี้นะครับ เราใช้ตะขอนะครับ เกี่ยวเข้าบริเวณรูนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ให้เราทำการดึงอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เหนี่ยว เหนี่ยวเข้าที่บริเวณรูนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการเหนี่ยวมาแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตะขอที่เราดึงมาก็จะยึดที่บริเวณตรงที่เป็นรูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการทดลองนะครับ ว่าจะสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบหรือทดลองเปิดดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับ ในส่วนตัวผมผมจะไม่ให้เปิดสุดนะครับ ผมจะให้เปิดที่ประมาณตามในคลิปนะครับ ก็จะถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านผมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ทำเหมือนกับข้างซ้ายนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ผมก็จะเหนี่ยวไว้ที่บริเวณตัวเจ้าเหมือนตัว Y ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ตัวขายึดนะครับล็อกตรงนี้แล้วก็ใช้สปริงเกี่ยวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ดึงสปริงให้มาเกี่ยวที่บริเวณรูตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูอยู่สองรูเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับรูแล้วก็รูที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็เกี่ยวแล้วก็ทำการทดลองเปิดดูนะครับ ว่าต้องการให้เปิดสูงหรือเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการทดลองไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจหรือว่าต้องการสินค้านะครับ ผมก็จะทิ้งผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับไปที่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็ทุกท่านสามารถไปกดติดตามหรือรับชมได้นะครับ ก็ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็เป็นไอเดียวิธีแนะนำการ DIY นะครับ เปิดฝาท้ายรถด้วยสปริงนะครับ ก็ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วก็ท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ